เช็ควันหยุดราชการ วันหยุดธนาคาร เดือนกรกฎาคม 2565 วันหยุดราชการเดือนกรกฎาคมตามประกาศของครม.วันพุธที่ 13 กรกฎาคม 2565 เป็นวันหยุดวันอาสาฬหบูชา วันพฤหัสที่ 14 กรกฎาคม 2565 วันเข้าพรรษา วันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคม 2565 วันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษประจำปี 2565 วันพฤหัสบดีที่ 28 กรกฎาคม 2565 วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 วันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม 2565 วันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษประจำปี 2565 ต่อมาวันหยุดธนาคารเดือนกรกฎาคม 2565 ตามประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทย วันพุธที่ 13 กรกฎาคม 2565 วันอาสาฬหบูชา วันพฤหัสบดีที่ 28 กรกฎาคม 2565 วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 วันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม 2565 เป็นวันหยุดพิเศษเพิ่มเติม สำหรับวันสำคัญในเดือนกรกฎาคม 2565 วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 เป็นวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ วันที่ 4 กรกฎาคม 2565 เป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ นอกจากนี้ยังเป็นวันชาติของสหรัฐด้วย วันที่ 6 กรกฎาคม 2565 เป็นวันจูบสากล วันที่ 7 กรกฎาคม 2565 วันพูดความจริง วันช็อกโกแลตโลก วันที่ 13 กรกฎาคม 2565 เป็นวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลี และเป็นวันอาสาฬหบูชา วันที่ 14 กรกฎาคม 2565 วันเข้าพรรษา วันที่ 17 กรกฎาคม 2565 วันอีโมจิโลก วันที่ 18 กรกฎาคม 2565 วันไอศกรีมแห่งชาติ วันที่ 29 กรกฎาคม 2565 เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ วันอนุรักษ์เสือโคร่งโลก วันที่ 30 กรกฎาคม 2565 เป็นวันเพื่อนสากล ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้รถด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ